ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เกาลัดจะมาพูดถึงเรื่องความรักและความปรารถนาดีต่อลิงอ้วน นะคะเกาลัดเนี่ยได้ดูข่าวแล้วแบบ น้ำตาไหลอะตอนที่เขา ร้องไห้เรื่องลิงอะ เออเรื่องลิงอ้วนที่เขาแบบโดนเอาลิง เจ้าชื่ออะไรก๊อตซิลล่าไปเนาะ อ่าวันนี้เนี่ยเกาลัดก็เลยจะมาพูดเรื่องนี้นะคะเป็นบทความที่เกาลัดเขียนไปตั้งนานแล้วแหละแต่เพิ่งจะได้มาอ่านอ่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ เราส่งความตายผ่านความรักหรือเปล่า แล้วถ้าความถูกต้อง ต้องทำให้เสียความรักนั้นไป เราจะรับได้ไหม แล้วความรักที่ถูกต้องคืออะไร และที่เรียกว่าความรัก คุณรักใคร กฤษณะ จากซีรีส์มหาภารตะ เรื่องการเลี้ยงดูบุตร เกาลัดนะคะเจอข่าวที่สะเทือนใจมากๆนะคะเรื่องหนึ่งก็คือน้องก๊อตซิลล่านี่แหละลิงแสมอ้วนเนี่ยนะที่แบบว่ามีความน่ารักใน TikTok อะค่ะจนเป็นที่แบบ คือเป็นกระแสนะแล้วก็กลายเป็นเรื่องสะเทือนใจที่กรมอุทยานเนี่ยเขามาพรากก๊อตซิลล่าไปจากเจ้าของ ในภาพข่าวนะคะจากการให้สัมภาษณ์เนี่ยพี่มานพแล้วก็ครอบครัวแกเนี่ยรักก๊อตซิลล่ามากนะก็มีความผูกพันมากๆนะคะแล้วเมื่อโดนพรากไปเนี่ย หัวใจจะเป็นอย่างไรอะ ผมรักเขาเหมือนลูกอะเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กพี่มานพกล่าว ในมุมของเกาลัดนะคะถ้ามีใครมาเอาสัตว์เลี้ยงของเกาลัดก็คือผักบุ้งที่เป็นแมวเปอร์เซียแล้วก็สมโพธิเจ้ากระต่ายตัวอ้วนกลมไปเนี่ยเกาลัดก็คงใจสลายนะถึงแม้ว่าจะรู้อยู่เต็มอกอะว่าอาจจะไปอยู่ในที่ที่ถูกที่ควรมากกว่า เราเนี่ยก็ไม่อาจรู้ได้ว่าความรักเนี่ยความปรารถนาดีที่เรามีต่อลูกหรือมีแม้แต่ต่อสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะเป็นที่สิ่งที่ถูกหรือเปล่าอ่ะในขณะที่เราเนี่ยรักเราเอาใจใส่เราประคบประหงมแต่ธรรมชาติของพวกเขาเขาต้องการแบบนั้นหรือเปล่า กรณีก๊อตซิลล่านะคะมันคือความใส่ใจที่มีมากไปไหมหรือการให้อาหารมากเกินความจำเป็นการนั่งรออาหารโดยที่แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยมันก็อาจไม่เหมาะสมกับสัตว์ป่าหรือไม่ เราก็ไม่อาจรู้ได้ว่าความปรารถนาดีของเราเนี่ยจะนำพาความรักของเราไปสู่ทางที่ถูกต้องไหมจะดีต่อเขาแค่ไหนเมื่ออิสระที่เคยมีมันหายไปความรักที่เคยได้รับเฉพาะบุคคลกลายเป็นภาพรวม ความปรารถนาดีเรื่องชีวิตที่เสี่ยงต่ออันตรายจากความอ้วนเนี่ยก็เลยนำมาถึงก๊อตซิลล่าเนี่ยโดนมาบำบัดโดยแยกจากเจ้าของ ในขณะที่เราเนี่ยรณรงค์หยุดซื้อขายลิงเนื่องจากการนำลูกลิงมาขายทอดตลาดเนี่ยเราต้องยิงแม่ลิงทิ้งนะคะพร้อมๆกับการกระทำที่ก๊อตซิลล่าเนี่ยกำลังโดนกระทำก็แทบไม่ได้ต่างจาก ไม่ได้ต่างกันอะ เออมันก็คือเหมือนการพรากเขาออกจากครอบครัวเช่นเดียวกันถึงแม้จะถูกต้องจะบอกว่าครอบครัวดูแลไม่ถูกต้องก็ตาม ความรักเนี่ยอาจจะกลายเป็นการทารุณกรรมทางร่างกายโดยไม่รู้ตัวค่ะ ในขณะที่ความปรารถนาดีก็อาจจะกลายเป็นการทารุณกรรมทางจิตใจโดยไม่รู้ตัวเช่นเดียวกัน มันจะมีตรงกลางสำหรับเรื่องนี้ไหมอ่ะเช่นกรมอุทยานก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปอบรมพี่มานะกับครอบครัวเรื่องการเลี้ยงดูแล้วก็อาจจะส่งสัตวแพทย์ไปช่วยเป็นระยะระยะแล้วก็พี่มานะเนี่ยก็ต้องใจแข็งนะที่จะปฏิบัติต่อก๊อตซิลล่าตามคำแนะนำเพื่อรักษาไว้ซึ่งความรักที่ตัวเองมีและพื้นที่เวลาของกรมอุทยานก็นำไปใช้กับสัตว์อื่นที่เดือดร้อนมากกว่า มันกลายเป็นคำถามที่เราเนี่ยไม่สามารถตอบได้เลยว่าเป็นแบบไหน มันถูกหรือมันผิดอ่ะเพราะมันเป็นคำถามที่ยิงตรงไปเฉพาะมุมมองของแต่ละคนเท่านั้น ในมุมมองความรักของพี่มานะคือเขารักโดยไม่รู้ตัวแต่ในมุมมองความปรารถนาดีของกรมอุทยานคือห่วงใยโดยลืมใส่ใจ ในมุมมองของก๊อตซิลล่าในเมื่อสัตว์ก็มีความรู้สึกและลิงเนี่ยก็ใกล้เคียงมนุษย์ที่สุดอะ เมื่อเรากินน้อยลงเราก็อิ่มได้ แต่ความรักความคิดถึงมันลดลงไม่ได้ ความต้องการทางกายเนี่ยมันได้รับน้อยลงได้ แต่ความต้องการทางใจล่ะ มันไม่มีวันลดลงเลย เกาลัดเนี่ยก็รัก สัตว์เลี้ยงของเกาลัดเหมือนกันนะก็คือผักบุ้งกับสมโภชนะถึงแม้ว่ามันเนี่ยจะดื้อด้านขนาดไหนก็ตาม เพื่อนๆก็ลองคิดกันดูนะอันนี้ก็เป็นแบบความคิดนะที่เล่าให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนะคะก็เป็นอุทาหรณ์กับเป็นความรู้สึกที่เราดูแล้วเราก็แบบ มันไม่รู้เลยว่า ฝั่งไหนคือคือมัน ทุกคนมีส่วนถูกและส่วนผิดไงอย่างที่เราบอกว่ามุมมองของความรักของพี่มานพคือการรักโดยไม่รู้ตัวแต่ในมุมมองของความปรารถนาดีของกรมอุทยานมันคือความห่วงใยโดยลืมใส่ใจทีเนี้ยมันมีอะไรที่เป็นตรงกลางไหม มันควรจะมีอะไรที่เป็นตรงกลางระหว่าง ตรงเนี้ยนะคะเพื่อที่จะให้ อยู่กันได้แบบ โอเคทั้งสองฝ่ายอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อนละกันนะ ก็เพื่อนๆก็ฟังแล้วลองไปคิดดูนะ ครั้งหน้าเนี่ยจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีก ก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ